เรื่องสั้นเมื่อหมอสาววัยสี่สิบหัวใจว้าวุ่น ณ โรงพยาบาลศิริราชอันแสนวุ่นวาย พิมพ์คุณหมอสาวสวยวัยสี่สิบปี กำลังวุ่นอยู่กับการตรวจคนไข้ด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่สั่งสมมานานทำให้เธอเป็นที่รักและเคารพของทั้งเพื่อนร่วมงาน และคนไข้แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้เสื้อกาวสีขาวสะอาดตาหัวใจของเธอกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก พิมพ์แต่งงานกับทนสามีหนุ่มหล่อที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยชีวิตคู่ของทั้งสองดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อทนเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตที่จำเจเขาเริ่มออกไปเที่ยวกลางคืน และมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น พิมพ์เสียใจมากที่รู้เรื่องสามีนอกใจเธอพยายามที่จะพูดคุยกับทน เพื่อปรับความเข้าใจ แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกันในที่สุดพิมพ์ก็ตัดสินใจ ที่จะยุติความสัมพันธ์กับทน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวคนเดียว หลังจากที่เลิกรากับสามีพิมพ์ก็ทุ่มเทเวลาให้กับงานมากขึ้น เธอทำงานอย่างหนักเพื่อลืมความเจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้นในใจของเธอก็ยังคงรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว วันหนึ่งพิมพ์ได้พบกับนนท์หนุ่มหล่อวัยยี่สิบปี ที่เข้ามาฝึกงานเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลนนท์ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมีน้ำใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่นพิมพ์รู้สึกประทับใจในตัวนนท์ตั้งแต่แรกพบ นนท์เองก็รู้สึกชื่นชมในความสามารถและความใจดีของพิมพ์ทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น และความรู้สึกดีๆก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทั้งสองคน ถึงแม้ว่าพิมพ์จะมีอายุมากกว่านนท์ถึงยี่สิบปี แต่ทั้งสองคนก็ไม่สนใจในเรื่องของอายุ ที่แตกต่างกันพวกเขาเริ่มคบหาดูใจกัน และความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว พิมพ์รู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งเธอมีความสุขและกระปรี้กระเปร่านนท์เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเธอทำให้เธอไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป แต่แล้วความรักของทั้งสองคนก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคเมื่อแพรแฟนเก่าของนนท์กลับมาทวงความรักของเธอคืนแพรเป็นผู้หญิงที่สวย และรวยเธอไม่ยอมแพ้ให้กับพิมพ์ง่ายๆ พิมพ์รู้สึกหวั่นไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่แน่ใจว่าความรักของเธอ และนนท์จะสามารถเอาชนะอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือไม่ ในที่สุดพิมพ์ก็ตัดสินใจ ที่จะพูดคุยกับนนท์อย่างตรงไปตรงมา เธอเล่าเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของเธอให้นนท์ฟัง และบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเธอที่มีต่อน นนท์ฟังเรื่องราวของพิมพ์ ด้วยความตั้งใจเขาเข้าใจความรู้สึกของพิมพ์ และบอกกับเธอว่าเขาไม่เคยรักใครมากเท่าเธอ ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะจับมือกันและเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเชื่อมั่นในความรักของกันและกัน และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขา ในค่ำคืนที่ดาวพร่างพราวส่องแสงสว่างพิมพ์ และนนท์นั่งอยู่บนเตียงในห้องพักของพิมพ์ความเงียบโรยตัวระหว่างพวกเขา แต่เป็นความเงียบที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ พิมพ์มองนนท์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ก็มีความกังวลซ่อนอยู่ลึกๆเธอรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นสิ่งที่ผิด เพราะเธอมีอายุมากกว่านนท์ถึงยี่สิบปี และเธอก็เคยแต่งงานมาแล้ว นนท์เองก็รู้สึกถึงความกังวลของพิมพ์เขารู้ว่าความรักของพวกเขาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง แต่เขาก็รักพิมพ์อย่างสุดหัวใจ พิมพ์ นนท์เอื้อมมือไปจับมือของพิมพ์อย่างเบามือผมรักคุณนะ พิมพ์ยิ้มให้นนท์ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งรักทั้งสุข และทั้งเศร้าฉันก็รักเธอนนท์ นนท์ดึงพิมพ์เข้าไปกอดเขาจูบเธออย่างดูดดื่มจูบที่เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาและความกังวล พิมพ์ตอบรับจูบของนนท์อย่างเต็มที่เธอปล่อยตัวปล่อยใจ ไปกับความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามา ทั้งสองคนจูบกันอย่างเนิ่นนานจนกระทั่งลมหายใจของทั้งสองคนเริ่มหมด นนท์ผละจูบออกมาเขามองหน้าพิมพ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักผมอยากอยู่กับคุณแบบนี้ตลอดไป พิมพ์พยักหน้าเธอเองก็อยากอยู่กับนนท์ตลอดไปแต่เธอไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ ผมรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่ถูกต้องนนท์พูดแต่ผมก็รักคุณมากผมไม่อยากเสียคุณไป พิมพ์น้ำตาคลอฉันก็ไม่อยากเสียเธอไปนนท์ ทั้งสองคนกอดกันแน่นพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่พวกเขาจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ความรักของพวกเขาอยู่รอด จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ